สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันนะคะ นะ กับคลิปที่สาม ท่านผู้ชมก็อาจจะแปลกใจทำไมวันนี้น้องเอ๋มาพูดเยอะจังเลยนะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ใครเบื่อกันบ้าง ใครเบื่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าใครยังไม่เบื่อนะคะ ที่สำคัญนะ กดติดตามมาด้วย คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ นะ นะ เสื้อสวยไหมคะ เสื้อนี้จะเป็นชุดแรกนะคะ ที่พวกเรานะ ได้ทำการ ทำมาเนาะ นานมากแล้วประมาณหลายปีที่แล้วนะคะ หลายปี สองสาม ปีที่แล้วแล้ว เราก็ทำมาเพื่อ อ่า เขาเรียกว่าทำความดีเพื่อสังคมนะคะ นะ ให้อาหารกลางวันเด็กๆนะคะ แจกทุนการศึกษานิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันทำบุญในยุคนั้นนะคะ ยุคแรกเลยนะ ยุคนี้อาจจะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี เราก็ยังไม่ทำเนาะ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังรักและชื่นชอบพวกเรานะ ฝากกันไว้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอน ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ใครชื่นชอบคุณบูมก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ทาง อ่าเขาเรียกนะ YouTube เหมือนกันนะคะ บี เอ นักวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ คุณบูมก็จะอยู่ทางช่องนั้นนะคะ แต่ก็ช่วงนี้ก็จะมาบ่อยนะคะ อ่า มาพูดให้ เพราะช่วงนี้หนูก็ เขาเรียกว่า เป็นแบบป่วยบ้าง นิดๆหน่อยๆ คนเรานะคะ มี มีเจ็บมีป่วยเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แต่พวกนี้เราก็พยายาม มาทำให้ท่านผู้ชม เพราะบาง บางคนเนี่ยอาจจะชอบในตัวตนหนูพูด บางคนชอบคุณบูมพูด แต่ละคนพูดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ใจเนี่ยมีให้ท่านผู้ชมเกินร้อยแน่นอนนะคะ มาค่ะวันนี้เรามาพบกันกับคลิปที่สอง ไอคลิปที่สามแล้ว สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ แต่วันนี้ในชุดหนูนะคะ ช่องทาง คนบ้าหวยนี้จะเป็นลาวมาแล้วนะคะ ชื่นชอบคุณบูมไปดูได้นะ ลาวโค้งสุดท้ายอยู่ช่องหนึ่งนะ ลาวมาแล้วของเราเข้าตลอดตลอดตลอดมีงวดที่แล้วนะคะ ที่หลุดไป แต่ก่อนหน้านี้คือเข้าดีมาก เข้าบนล่าง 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 เข้าบนล่างเลยนะคะ ก็เป็นแนวทางดี อย่าลืมนะคะ สนับสนุนนะคะ สลากกินแบ่งนะคะ ลาวกันด้วยนะคะ มาค่ะ เราเริ่มกันหรือยัง เริ่มกันก็เข้าเรื่องกันเลย คำคมอีกแล้วนะจ๊ะ ใส่คำคมไม่คุยให้เสียเวลานะคะ คำคมเขาบอกว่าคนที่โชคดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด หรือคนที่ร่ำรวยจนล้นฟ้าที่สุด แต่ เป็นคนที่มีความสุขในทุกๆวันนะ สุขกับเส้นทางที่เลือกเดินนะคะ และ สุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ อย่างที่บอกแล้วค่ะ เรา จะรวยจะจนนะคะ นะ อยู่ที่เราเลย ไม่มีใครสร้างให้เรา มีแต่เราสร้าง เขาเรียกว่า จินตนาการของเราเองนะอย่าทำให้เราเป็นทุกข์คิดในแง่บวกพลังบวกจะทำให้เรามีทั้งสุขภาพที่แข็งแรงนะคะมีกำลังใจที่ดีนะคะมีการมีคิดว่ามีการวางแผนในการคิดว่าเราอ่ะจะได้ อะไรนะคะในแต่ละวันทำอะไรแล้วมีความสุขนะคะวันนี้เราทำอะไรดีนะพรุ่งนี้เราจะทำอะไรดีนะคิดบวกกันไว้นะเหมือนหนูว่าวันนี้ทำอะไรดีนะพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรด้วยอาหารอะไรดีหนูจะทำกับข้าวนะตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าบ้างนะคะแต่ทุกๆวันจะตื่นมาทำอาหารจันทร์ถึงศุกร์ตื่นมาทำถวายพระเองบางท่านอาจจะงงแบบอ่าวัยรุ่นนะคะสมัยนี้ตักบาตรกันไหมหนูตักบาตรเอาแบบ หม้อใส่ข้าวนะคลุกข้าวนะคะแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่า อะไรหุงข้าวไปใส่บาตรแล้วก็ทำกับข้าวเป็นถุงๆถุงๆไปจัดชุดไปยามั่งอะไรบ้างนะคะเราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะถวายปัจ หนูว่าไปไปพระท่านนี้จะดีมากไม่รับปัจจัยรับแต่อาหารแบบ เขาเรียกว่าอาหารอย่างเดียวนะคะไม่รับปัจจัยคือดีมากหนูจะไปใส่ท่านทุกๆวัน นะวันพระหนูก็ไปใส่ที่วัดเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะสร้างบุญสร้างบารมีเยอะๆนะที่สำคัญกรวดน้ำทำบุญให้พวกเราก็ได้เราไม่ถือนะกรวดน้ำพวกเรายิ่งดีเราจะได้มีการเลขจะได้ปังๆเลขจะได้เข้าดีๆนะคะยิ่งเราทำบุญมากส่งผลให้หนูกับคุณบูมนะคะมีการ คิดเลขดีคิดเลขปังอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะแต่สำหรับหนูคือว่าดีมากๆนะชีวิตก็จะดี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 ยิ่งขึ้นเลยนะคะวันนี้เรามา คำนวณนะคะลาวมาแล้วแต่เราไปดูผลสิคะว่าวันวันที่ยี่สิบเจ็ดวันพฤหัสที่ผ่านมา ลาวสามตัวบนออกอะไรนะลาวออกเก้าหนึ่งสอง ล่างออกห้าเก้าอย่างที่บอกนะคะหลุด หลุดบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดานะจ๊ะอ่ะวันจันทร์ที่สามสิบวันสิ้นปีนะคะวันแห่งความ รวยของแต่ละคนที่ทำงานบริษัท <laughs> อ่ะใครทำงานบริษัทก็โอ้ยสิ้นเดือนแล้วฉันมีตังค์ใช้แล้วนะคะนะนะใครที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้มีความสุขได้ยอดขายปังๆนะวันนี้นะ จันทร์ ที่สามสิบเอ็ด สิงหา ราวมาแล้วเด่นศูนย์ ลองเก้า เน้นศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ลอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด กัน ศูนย์หนึ่ง เก้าเจ็ด สี่ศูนย์เก้า หกศูนย์สาม ศูนย์เก้าแปดนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการคำนวณชุดราวมาแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้พี่ทุกท่านจงมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนามีความร่ำรวยนะคะอย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook กันไว้นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะจะเห็นหน้าสวยๆของหนูจะเห็นหน้าหล่อๆของคุณบูม แนวทางดีๆชื่นชอบคุณบูมก็อย่าลืมไปกดได้ บี เอ นะวิเคราะห์ตัวเลขหรือใครอยากจะได้เด็ดๆนะนะมีทุกๆหุ้นเลยสามารถติดตามได้ทางห้อง วี ไอ พี ของเราได้นะคะทักทายเข้าไปในแฟนเพจ Facebook นะคะจะมีแอดมินตอบอยู่นะคะสำหรับห้อง วี ไอ พี ของเรานะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ